วันนี้แม่มะไฟจะมาพูดถึงกระเป๋าแม่ลูกอ่อน กระเป๋าแม่ลูกอ่อนแตกต่างจากกระเป๋าสาวๆทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีข้าวของเครื่องใช้ของลูกอยู่ในนี้ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นเป้แบบนี้ค่ะ เอาไว้สะพายหลังนะคะ ก็จะสะดวกดีเวลาเราเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนก็พกไปด้วย แม่มะไฟจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าในกระเป๋านี้มีอะไรกันบ้าง แทนแทน ในกระเป๋าแม่ลูกอ่อนของแม่มะไฟแคว นมของพี่คิรินค่ะ
Daddy.
ก็จะมีเป็นชุดนะคะ ชุดสำรองของน้องไอรีนจะเยอะนิดนึง มีทั้งแบบ bodysuit นะคะกางเกงขาสั้นกางเกงขายาว มีชุดของพี่คิรินด้วยนะคะ เป็นชุดสำรองเหมือนกันค่ะ ไม่อยากจะบอกว่าเวลาลูกไปไหนนี่คือเลอะเทอะเบอร์สุดค่ะ ต้องใช้พวกนี้นะคะ ชุดสำรองไม่ได้ใช้แน่นอน มีเสื้อแขนยาว มีหมวกของไอรินด้วยนะ สำคัญมากสำคัญมากนี่ แพมเพิร์สค่ะ ก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ เล็กของน้องใหญ่ของพี่ค่ะ ต้องเตรียมไป แม่มะไฟจะมีทิชชู่ด้วยนะคะ ใกล้หมดละอันนี้ทิชชู่ทิชชู่ อันนี้ทิชชู่แห้งทิชชู่เปียกนะคะ ต้องใช้ทั้งหมด เวลากินอะไรเลอะเทอะเปื้อนหรือว่าเวลามือลูกเลอะค่ะ ก่อนทานอาหาร ทิชชู่เปียกเนี่ยเราได้ใช้แน่นอนค่ะ และนี่เลย ขาดไม่ได้ คือไม่เข้าใจเหมือนกัน ยุงรักเด็กนะคะ เราพิสูจน์แล้วนั่งล้อมวงกันนะคะ ยุงไม่กัดคนอื่นแต่กัดลูกเราเจ็บใจมาก อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์กันยุงนะคะแผ่นแปะกันยุง แล้วตัวนี้ก็เป็นโลชั่นกันยุงกลิ่นสไปซ์หอมนะคะอันนี้ ต่อไป ก็จะมีนี่เลย อันนี้สายยาวนิดนึง อันนี้คือเป้จูงพี่กิรินนะคะ อย่างเวลาที่เราไปสวนสัตว์คนเยอะๆ ที่ไหนที่คนเยอะๆงานวันเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป้จูงแม่ว่าไปว่าสำคัญนะ เดี๋ยวนี้นี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดไว้ละ ก็คือคิรินเขาจะใส่แล้วเราก็จะใช้ตรงนี้สำหรับป้องกันลูกแล้วก็เพื่อความปลอดภัยลูก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวเด็กหายเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นหมวกของพี่คิรินค่ะ คือถ้าไม่ร้อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ใส่ แล้วถ้าเกิดมีแดดมีอะไรเราก็เอามาใส่ได้ เพราะนั้นอย่าลืมเสบียงด้วยนะคะ จะมีขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆค่ะ เอาไว้ล่อใจค่ะ เวลาที่เขาแบบ เหมือนจะไม่อยู่นิ่งแล้วอะไรแล้ว คิรินเขาจะสงบได้เพราะขนม Yes, I will bring it for you after. และนี่ของเล่นของน้องไอรินค่ะ อันนี้เอาไว้สยบเขาเวลาที่เหมือนจะงองแงอะไรนะคะ ไอรินเขาจะชอบมาก ก็ลองพกไว้เป็นของเล่นเล็กๆนะคะ ไว้ติดกระเป๋า นี่แหละค่ะ ก็คือกระเป๋าแม่ลูกอ่อนนะคะ พอเรามีลูกแล้วเราจะไม่สามารถถือกระเป๋าเล็กๆไปฟรุ้งฟริ้งได้ แต่อันนี้อรรถประโยชน์มากๆเลยค่ะคุณแม่ ไปไหนก็จะสนุกกับทริปได้หากว่าเราพร้อมนะคะ เป็นประโยชน์กับคุณแม่แน่แน่นอนค่ะ อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ